จริงๆ We did. ฮะ เดี๋ยวขออ่านรายละเอียดก่อนว่า เอาวันนี้ค่ะ สแกนนะคะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่สวนเบญจกิตินะคะ วันนี้เป็นวัน loy Krathong แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา โอ้ บ่ายสี่โมงยังไม่ถึงเวลา loy Krathong นะคะ ตอนนี้พวกเรารอคิวที่จะปั่นเรือเป็ดทุกคน ไม่ได้ปั่นนานมาก ตั้งแต่เด็กๆอะมากับพ่อ อืม รอคิวเรียกนะคะ นั่งมองเรือเป็ด ที่ที่แบบใหญ่มากๆนะอันนี้เรายังไม่ได้แบบเข้าไปใน ที่ลอยฟ้าเลย ออกมาอยู่ข้างนอกก่อนแล้วก็คิดว่าจะไปปั่นจักรยานกัน รอคิวนะคะ We did. ตอนนี้เริ่มจะ ฟ้าเริ่มมืดเอ้ยยังไม่ใช่มืดแต่ว่าแดดเริ่มไม่มีละ เหมาะเจาะ เหมาะเจาะที่สุด อันนี้คือลงไปได้ยัง เขาบอกว่าให้รอนะคะ ใส่เสื้อชูชีพเสร็จแล้วก็ให้รอ อ๋อนี่ไงเขาจะเป่า นี่นะคะก็คือจะมีการ์ดมีคนดูแลอยู่ตรงเนี้ยเขาจะเป่าเรียก เราสามารถขับวนได้สิบห้านาทีนะคะ อยู่ใน อยู่ในส่วนนี้ อ่ะมาเลย เขาบอกว่ามาได้แล้วค่ะ โอเค
ตรงกลางนะครับขับไปข้างหน้าเลี้ยวขวาสำหรับหลังเลี้ยวซ้ายปั่นเดินหน้าถอยหลังได้
โอเคค่ะ
ได้ยินเสียงนกหวีดแล้วปั่นเข้ามา
โอเคค่ะ อันขวา left right but the no บ่บ่อ่ะ wait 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 เหนื่อยมาก Help! Help me! ว้าว จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย เหนื่อยมาก ไม่เอาละจะไม่ถีบเรือเป็ดในวัยสามสิบแล้ว เหนื่อย ต้องเอาเสื้อชูชีพมาคืน พอเริ่มเย็นก็จะ มีคนมาออกกำลังกายเยอะแยะเลยนะคะที่นี่ ไม่สามารถ เห็นหน้าคนอื่นได้ มันจะผิดกฎหมายนะคะก็เลย ถ่าย มุมกว้างๆไม่ค่อยได้คนเยอะนะคนเยอะ ที่ต่อไปที่ที่จะไปกันก็คือที่เช่าจักรยานทุกคนหาตั้งนานแล้วหาไม่เจอ ถามคนนั้นคนนี้ก็คืองงไปหมด แต่คิดว่า น่าจะใกล้เห็นแล้วล่ะ
A few moments later.
อัปเดตเรื่องเศร้าทุกคน จักรยานสีเขียว เขาว่าออกไปแล้วอะในในสวนอะนะพี่รปภบอกมา เขาบอกว่าจะมีจักรยานสีฟ้าอยู่ข้างนอกอีก ฉันก็เดินกันออกมาอีกรอบนึงซึ่งไม่เคยเห็นหน้าตาจักรยานสีฟ้ามาก่อน ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ หาไม่เจอจะเหนื่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยถามพี่รปภอีกรอบหนึ่งทุกคน คนเยอะจริงๆ อ๋อไอซี่ เห็นแล้วทุกคน เห็นจักรยานแล้วนะคะ
ระวังนะนะครับ
เดี๋ยวขออ่านรายละเอียดก่อนว่าทำอย่างไร
You need to write.
You can use your your number
Email, email.
ตรงนี้กำลังโหลดนะทุกคนเหม็นบุหรี่มาก พี่วินเขาสูบบุหรี่กันตรงทางเดินเท้าเลย แต่ก็ไม่ใช่แค่พี่วินนะทุกคนแบบว่า นักท่องเที่ยวหรืออะไรแบบก็เดินสูบบุหรี่กัน
Eh, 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 eh. Two thousand years later.
Hello.
นานไหมเพราะว่าจักรยานมันหมดห้าโมงครึ่งนะ หมดเวลาใช่ แต่ว่าถึงเวลาเราออกปุ๊บเราก็ขี่ออกมาตรงนี้ได้ แต่ออกเข้าไปตรงนี้ไม่ได้นะ ไม่ใช่จักรยานมาจากตรงไหนครับ ศูนย์ศูนย์เศรษฐกิจ ก็คือถึงเวลาเราเลิกเราออกไปใช่ไหมแล้วก็ขี่ออกไปตรงนี้เลย ได้ได้ครับ
Just want to know.
เดินเข้าไปไกลไหมอ่ะ
พอสมควรเลยค่ะเหมือนออกกำลังกาย แต่ว่าเขาน่าจะข้างในเลยอะค่ะ ที่เขากั้นให้
อ๋อ อุ้ย ไปโบโบ
อันนี้
Yeah. What the
Wait, wait.
Oh, okay. You want to poop?
No.
Oh, I know, I know.
I just want to be I bike, let us bike.
Okay. No. Oh, okay, okay.
Hello. We go to J N T Express. <laughs> Oh, Central Park. Hello. Mek, Mek.
No.
Me.
No.
No, tuk tuk.
Oh, and it is like food court.
Ah.
Going.
Yeah.
ไหม